ท่านเพื่อนสา,านธะาธมิกะทั้งหลาย <c oughs> และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสำหรับต่อนี้ไปก็มารับฟังเรื่องของส่วนธรรมธรรมวิภาคคำว่าธรรมวิภาษนี้แปลว่าส่วนวิเศษของธรรมหรือธรรมที่มีส่วนแห่งความเป็นผู้วิเศษ คำว่าวิเศษก็คือความไม่ไม่เลวดีผมแปลง,ง่ายๆอย่างเงี้ยใครเขาจะแปลเหมือนผมหรือผมจะแปลเหมือนเขาหรือไม่ผมไม่สนใจผมแปลตามใจผลตามความที่มันเป็นความเป็นจริงรู้ว่าส่วนแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทุกข้อที่พระพุทธเจ้าให้เว้นเราก็เว้น ที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติบัตมันดีเราก็ปฏิบัติตามถ้าทำได้อย่างนี้เราก็เดินเข้าไปหาความเป็นผู้วิเศษวิเศษตรงไหนวิเศษที่กายไม่เลววาจาไม่เลวใจไม่เลวในเมื่อเราไม่เลวแล้วก็ดีถึงลักษณะตรงข้ามถ้าเราไม่ดีเราคนเลว จะดีและจะเลวตรงไหนไม่สำคัญมาว่ากันถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำต่อไปวันนี้ว่ากันถึงอภินหาปเจเวคณะห้าอย่างอะที่ท่านบอกให้เจรนานเนืองๆทุกวันน่ให้สวดธรรมะเช้ากันดูว่าจะว่าธรรมะเช้ากันนะทุกวันทุกวันแต่ผมจะไม่ว่าบาลีมันเกะกะ ค่อยๆฟังกันอย่างนี้เป็นภาษาไทยไทยสบายกว่าอะภินหาปจัจเวกขฆนานี้ท่านบอกว่ามีห้าเพื่อนหนึ่งควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความแก่ไปได้อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณในครับสองคนพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความเจ็บ คือการป่วยไข้มาสบ,บายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความเจ็บไปได้สามคนพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความตายไปได้แลน,นก็สี่คนพิจารณาทุกๆวันว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิน้น ห้าคนพิจรารณาทุกๆวันว่าเรามีกรรมของตนเราทำดีจกได้ดีทำชั่วจาได้ชั่วเป็นนั้นว่าพินหาปัจเวคขณะนี่มีห้าความจริงนี่ที่ผมเคยพูดว่าชาติปิฏกขาเช,าาช,าาชาารราปิุกขาเมานำปิุกขังอะไรเนี่ยก็ไปจากหมดแบบนี้แหละ เราก็ย้อนไม่สักนิดหนึ่งว่าที่พระพุทธเจ้าตัดว่าเราคนริิจารณาทุกทุกวันนะครับถ้าทุกทุกวันนี่ผมอยากจะเติมอีกสักนิดหนึ่งว่าทุกลมให้ใจเขาออกดีไหมถ้าหากว่าไม่สามารถจะทรงอย่างนั้นได้ผมขออย่างนี้เลยครับเอากันอย่างที่เขาทำแล้วมีผล ไม่ใช่ว่าที่เขาพูดกันมาแล้วว่าอาจจะมีผลอันนี้ผมไม่เอาด้วยอย่าลืมนะครับรับฟังผมไปแล้วถ้าท่านเรียนนักธรรมเอาเข้าไปสอบในสนามหลวงระวังตกนะผมไม่รู้ด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านนำไปปฏิบัติไม่ตกครับผมขอยืนยันว่าถ้าให้พระพุทธเจ้าเป็นกรรมการสอบแล้วก็ไม่ตกแน่ ถ้าคนที่เขาเป็นกรรมการตรวจสอบถ้าบังเอิญท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระอนาคามมีขึ้นไปก็ไม่ตกผมขอยืนยันเอาแล้วเราว่ากันไปผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยครับเอาตามแบบที่เขาปฏิบัติกันเขาพิจารณากันแบบนี้พอลืมพอรู้สึกตัวเตื่นขึ้นมา และตอนนี้เราก็มานั่งดูใจของเราพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วนี่ใจมันคิดยังไงมันเอาอยัางไงใจมันอยากจะสงบมันอยากจะสงบจับวนาปาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ต่อไปมันพอใจกรมาถานกองไหนที่จะบภาวนาควบกับวนาปาหรือว่ามันต้องการสวนาปาเฉยๆก็ตามใจ เมื่อพอใจอยังไงทำอย่างนั้นให้จิตสงบถึงที่สุดถ้าบางเอิญมันสงบไม่ถอนมาคิดก็ช่างอย่าไปเร่งคิดมันดีอารมณ์ทรงตัวเป็นฌานสูงดีจิตว่างจากนิวรณ์จิตว่างจากกิเลสใช้ได้ตอนนี้ถ้าบังเอิญบางวันมันไม่อย่างนั้นพอทําไปพอจิตสบายอารมณ์มันอยากจะคิดเราก็คิด คิดในเรื่องปัญหาปัจจัยขณะหรือว่าบางทีพอตื่นขึ้นมาแล้วจิตมันอยากคิดเลยก็คิดเลยอารมณ์ที่คิดอยู่ถึงเรื่องนั้นนั้นโดยไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกท่านเรียกว่าเอกาตาอารมณ์เป็นอารมณ์ของฌานคือปฐมฌานนี่ขอให้ทราบถึงประโยชน์แห่งการใช้อารมณ์ของจิตว่ามันนิ่งสนิทก,ก็เป็นประโยชน์ มันนิ่งแล้วแต่มันอยากคิดคิดอยู่ในขอบเขตในการปรงคันห้าก็มีประโยชน์หรือมันอยากจะคิดก็คิดไปเลยก็มีประโยชน์บางทีคิดคิดไปคิดไปพิจารณาไปอารมณ์สมาธิมารัดตัวเข้ามาทุกทีทีในที่สุดมันหยุดคิดรงอารมณ์เฉย ถ้าหยุดคิดสรงอารมณ์เฉยนั่นหมายความว่าจิตของขั้นท่านเข้าถึงฌานตั้งแต่ทุติยฌานคือฌานที่สองขึ้นไปหรือบางคราวตั้งอารมณ์สงบแล้วจิตอยากคิดก็คิดใครค่ครวญพิจารณาพออารมณ์สัน้นทิ้งอารมณ์คิดจับมาจับอนาปาใหม่ให้จิตทรงตัวสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ความเป็นอรหันต์จะมาถึงท่านไม่ช้าเลย นี่ผมขอยืนยันเดี๋ยวท่านใครร้องถามก็มาถามว่าคนพูดเป็นอรหันต์หรือยังผมก็ผมก็ตอบแบบผมว่ามันเป็นของไม่อยากเนี่ยคนอย่างผมเป็นคนที่มีอะไรไม่อยากทุกอย่างท่านถามผมว่าผมเป็นอรหันต์หรือยังก็ผมก็ต้องตอบว่ากายร่างกายทั้งหมดของผมมันสกรปรกหมด มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้มันเป็นทุกครั้งเป็นทุกแป่หน้าตาไม่ชามมนก็พังท่านเห็นผมตรงไหนอะไรมันเป็นผมมีที่ไหนแล้วท่านจะมาถามว่าอะไรเป็นอรหันต์ผมมันจะเป็นได้อย่างไรอรหันต์ผมมันอยู่บนหัวแลอร่างกายเนื้อหนังมันเป็นอรหันต์ไม่ได้โอ้อย่างนี้ชวนตีกันไม่ได้ชวนตีนี่พูดตามความเป็นจริงเอาพูดเรื่องนี้ดีกว่า ท่านบอกว่าเราล่อกันเช้ามืดให้จิตมันทรงตัวคนพิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความแก่ไปได้แก่มนอยู่ตรงไหนแก่ที่วันเวลามันสิ้นไปหนึ่งวินาทีเกี่แก่หนึ่งวินาทีผ่านไปหนึ่งนาทีแก่ไปหนึ่งนาทีมันเดินก็ไม่หาความตายนี่ แก่ไปเสื่อมไปทุกวันทุกเวลาท,ท,ท,ทุกวันเวลาเคลื่อนไปมันเสื่อมตัวไปตามเป็นขณะตามขณะเวลาล่วงไปเท่าไรแก่ลงไปเท่านั้นสร้างความรู้สึกให้เป็นสภาพอย่างนี้เป็นปกติเมื่อเรารู้จักแก่คนอื่นเขาแก่ไหมล่ะโดยมากปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลส ตนเองเจะแก่ง,งับเหือกเท่าไรก็มองไม่เห็นแก่แก่บนแก่ล่างกลางไม่แก่คือใจไม่แก่บางที่ไอ้ล่างไอ้บนนะมันก็แก่แต่ไม่ยอมเห็นว่าแก่นึกว่าหนุ่ม,มาสาวอยู่เสมอไอ้นี่มันจอมบร,รมมงโง่นี่ยจริงหรีอปุณิเด็กขาจริงเรียกัปุถุชนคนที่หนาไม่ได้ความโง่นี่ดีไหมสัญญามันก็ไม่มีจะว่ามีแต่ปัญญาเลย คนประเภทนี้เกิดอีกแสนชาิก็ไม่พ้นไม่กี่อีกหลายแสนก็าชาิก็ไม่พ้นอบายภูมิและก็ไม่พ้นจากความทุกข์ปัญญาไม่มีไม่ว่าแถมสัญญาคือความจำยังไม่มีควรจะจำว่าเกิดมาใหม่ๆนะตัวมันโตเท่าไหร่มีสภาพ,พสภาวะเป็นยังไง เป็นเด็กขึ้นมาหน่อยเด็กใหญ่วิ่งได้ต่อมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวคลายใจความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มสุดสมถ้าไม่เห็นตัวเราก็คงจะมองคนอื่นเป็นครูนี่มันตัวสัญญาความจำถ้าความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีมันยังจำไม่ได้เนี่ยก็จะแสดงว่าบรมงโง,ง่แล้วจอมโง,ง่ยอดโง,ง่เป็นแชมป์โง่ ไอแชมนี่ก็แปลว่าอะไรเนาะสมัยพระพุทธเจ้าตามบาลีวเอตัคะเป็นผู้เลิศในทางความโง่สมัยนี้เฮ้แชมป์มวยแชมป์นั่นแชมป์นี่ไอแชมป์ผมไม่รู้แปลว่าอะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้เขาแชมป์กับแชมป์มันส่งถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมกลายแปลจากแชมป์กลายเป็นแช้งแปลงจากแชมป์กลายเป็นแช่ง แช่งว่าร่างกายมันจะแก่ไปทุกวันทุกวันทุกวันไอคำแช่งอย่างนี้ของผมมันศักดิ์สิทธิ์ผมเป็นคนมีวาจาศักดิ์สิทธิ์คนทั้งโลกนี่ผมแช่งให้มันแก่ไปทุกวันทุกวันมันจะต้องแก่ตามปากผมพูดเพราะอะไรเพราะว่ามันแก่มันเองอยู่แล้วว่าไงก็ต้องตามใจปากผมผมจะว่าแก่แล้วไม่แก่มันก็แก่ นี่นึกไว้ตั้งแต่เช้ามืดนี่เราแก่ไปทุกวันทวนไอ้แก่นี่ก็แก่ไปทำไมกันเนี่ยพอความแก่เคลื่อนไปสนแสดงว่าธาตุสีที่ไปชมกันมันเริ่มรวนมันไม่ปกติถ้ามันปกติมันต้องทรงตัวมันเริ่มรนน่ะเริ่มรวนอย่างไหนหย่อนมั่งละร่ธาตุไฟหย่อนหนาวจัดถ้าว่าธาตุลมก็ธาตุน้าหย่อนร้อนจัด ธาตุดินหย่อนเดินไม่เคยไหวแรงไม่มีตอนนี้เมื่อความแก่เข้ามาอย่างนี้ไอ้ความป่วยไข้ม่สบายมันก็เรื่องติดตามมาตามที่ผมพูดเมื่อกี้เพราะวาธาตุอย่างต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อนมันก็เกิดอาการปรากฏว่าร่างกายไม่ปกติที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่ามันมีโรคแต่สมเด็จพระมหาสมณะท่านแปลว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไอ้เจ็บนี่ไม่แน่ อาการคนเจ็บมันอย่างหนึ่งโรคมันอย่างหนึ่งโรคนีทางเป็นรังของโรคร่างกายโรคก็ถือว่ามีอาการเสียดแทงเมื่อยที่นนปวดที่นี่หนาวที่นั่นร้อนที่นี่คันที่นนเสียดตรงนี้แต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเจ้าโรคไม่มีทุกวนันชิคัดช้าประมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง หิวนะมันหิวทั้งวัน <c oughs> นี่อายพ่อกก่นะผมจะยังไม่พูดถึงอารมณ์ถ้าอารมณนะ์แล้วมันหิวเป็นบ้าเลยบางที่หลับแล้วยังหิวคือฝันอายพ่อกายนะ่ยมันหิวทั้งวันไอ้โรคกินเช้าแล้วก็กินสายแล้วก็กินบ่ายแล้วก็กินเย็นแล้วก็กินกลางคืนดีไม่ดีตื่นขึ้นาลูกเขึ้นมากินอีกมันไม่หิวข้าวมันก็หิวน้ํา เนี่ยก็อยากนนเนี๋ยก็อยากนิดไอ้ตัวอยากก็คือตัวหิวอาการที่มันอยากเนี่ยมันเสียดแทงกายเสียดแทงใจท่านจริงเรียกว่าโรคนอกจากหิวแล้วเอ้ากินเข้าไปมันจะออกปวดท้องขี่ปวดท้องเยี่ยวมันเป็นนีพพัตทุกข์ก็ไว่ทุกข์นิดทนไม่ไหวอีกอเดี๋ยวหนาวเกินไปเดี๋ยวร้อนเกินไปยุ่งอากาศวันนี้ไม่ดีอบอ้าวร้อนกลุ่ม อากาศวันนี้ไม่ดีเย็นเกินไปเออมันเป็นสุขเป็นทุกข์ครับเนี่ยพิจารณาไปแล้วก็อย่าว่ามันเฉยเย็นกเฉยมองไปด้วย,มอ,วยมองว่ามันเป็นสุขแล้วไม่ทุกข์แก่เป็นสุขแล้วไม่ทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์นี่ตอนเช้าเมื่ออนล่อมันให้ช้ำพิจรารณาทั้งตัวเราพิจรารณาทั้งคนอื่น ถ้ายิ่งมีคนรักก็ดีมากพิจารณาถึงคนรักซะวยแต่ระวังนะพอพิจารณาถึงคนที่เรายังรักอยู่ความรักจังหนาบางทีพอหายเฉยๆนะเออแก่แล้วเราก็ว่ามันไม่แก่แต่ก็ยังได้ถ้าป่วยไข้ไม่สบายสุดโทรมแล้วว่าป่วยไข้ไม่สบายก็ยังได้ยังไงยังไงก็เลี่ยงเียงไปก่อนเพราะอารมณ์เข้มขึ้นมาแล้วก็มองหน้าคนรัก ดูกายคตานุสติฮเอาไวลนะว่าไปได้การสามสิบสองขี่สวยไหมเย่ยวสวยไหมเลือดสวยไหมน้ำน้องสวยไหมแล้วเสียมหะสวยไหมน้ำลายสวยไหมเอออันนี้ข้างในเนะ่เอาเสียงเสียงด่าสวยไหมเสียงว่าสวยไหมเสียงกระพัดกระเพียดสวยไหมอมองมตรงนี้ ก็มีทุกคนแลวการอย่างนี้ที่มันปรากฏมันสร้างความสุขหรือว,ว่าสร้างความทุกข์ให้เกิดกับเรานั่งพิจารณาไปเองเนี่ยครับคิดมันให้มันเห็นให้มันซึ้งค่อยๆค,คิดแยกก้าวให้มันยาวเกินไปแยเก้าวเร็วก้าวช้าๆให้มันทรงตัวยึดตรงไหนได้เอาตรงนั้นมาให้มัน ใบตอนนี้อีโตแก่นี่ว่ากันยังทั้งช้ำไม่แก่แล้วแน่แล้วว่ามาถึงอาการเสียทางร่างกายเป็นโรคนี่ทางมันเป็นรังของโรคพิจารณาไว,ทว้ทุกวันทุกเวลาเห็นความทุดโทมเห็นความไม่ดีมีทุกขเวทนาเป็นปกติให้มันช้ำแล้วก็มองคนอื่น <c oughs> มองคนอื่นมองสัตว์อื่นบ่เออนี่แก่ไปทุกวินาที แล้วก็มีอาการปวดปวดเสียดโรคไอตัวทุกเนี่ยไอข้างในมันสุปกปรกเริ่ติมกับทุกเนี่ยเห็นเขาแต่งตัวสวยไปหาคู่ครองนะคนเล็เออส้มแต่สวมเขากําลังจะแต่งงานกันแล้วนะไอตัวทุกจะไปหาทุกเพิ่มในคิดมาในใจเนี่ยครับคิดให้มันซึ่งคิดทุกวันไม่ช้ามันก็ชนะ โลหน้ามาถึงจะเป็นพระรหันในขอเสทียค่อยๆเป็นไปอย่างเร็วอย่างเร็วเอาสักเจ็ดวันให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งอย่างช้าก็ทักสักก้า0สิบวันเอาสามเดือนแต่คิดอย่างนี้จริงๆสามเดือนนพังราบครับคิดให้มันไปเป็นประจำทุกวันพังแล้วไม่พังเราไม่มันไม่พังเราก็พัง ถ้าคิดอย่างประมาทคิดบ้างไม่คิดบ้างยังมีลมคิดว่าเราจะคิดไปอดชาวบ้านนี่เราพังถ้าเราคิดว่าเราจะคิดไปพิจารณาไปเพื่อหนีขันห้าหนีโลกมันพังใครเขาจะชมหรือไม่ชมอย่าไปยุ่งกับเขาสิต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้าว่าเราไม่ปฏิบัติมาทุฏการบูชาสการะของใคร เราพ้บวชมาเพื่อความพ้นทุกข์คือความดับไม่มีเชื้ออย่าไปนั่งทะเยอะทะยานอย่ากจเด่นอย่ากจดีมีแขกมีคนเคารพนับถือเท่ากเป็นครูบาอาจารย์ไอ้กุฎทูเสกโกไปจบชาวบ้านนําไปขี้ค่านะาไปเพิ่มกิเลสวันนี้ไม่ต้องจบคนที่นั่งบนอยู่ตรงนี้เอาบนต่อไปอีกขอ้อทีสาม คนพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วมพ้นความตายไม่ได้ความตายนี่เขาให้คิดทึกถึงทุกลมหายใจเขาออกสิ่งที่มันตายไปปัจจุบันคือลมหายใจลมหายใจเราหายใจออกแล้วมันพังไปแล้วให้ใลมมาข้างในลมที่สูดเข้ามาใหม่นี่มันไม่ใช่ลมเก่าเป็นลมใหม่มาเกิดใหม่ เดี๋ยวเตี๋ยวออกออกไปพังไปกันแล้วนี่ลมพังธาตุลมพังตอนนี้มาธาตุไฟธาตุไฟก็พังสิ่งที่มันอบอุ่นทํากายให้อุ่นนี่มันอุ่นแล้วก็แล้วไปหายไปไมันเกิดใหม่ก็ทรงความอุ่นทํามีอะทรงตัวดีเชื่อยังดีมนันอุ่นเป็นปกติถ้าเชื่อไม่ดีความอุ่นน้อยเริ่มหนาวสิตอนนี้มาธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุน้ำมันพังทุกวันร้อนเหงื่อไหลธาตุน้ำพังหายไปแล้วตายไปแล้วไอของเก่าน้ำลายไหลออกมาบ้วนน้ำลายอาบน้ำพังไปแล้วหมดไปของเก่าหมดมันตายน้ำตาไหลน้ำมูกไหลมันหายไปแล้วพัง ถ่ายปัสสาวะออกมาแล้วโอโหน้ำเก่าตายไปที่แล้วเยอะถ่ายอุจจาระก็มาก็มีน้ำตายมาถึงธาตุดินตายธาตุดินนี่มันตายที่มันเหี่ยวแห้งลงไปที่เรากินเข้าไปนีเอากินข้าวใหม่อาหารใหม่เข้าไปให้มันเกิดใหม่ไปสร้างใหม่ให้ของเก่าก็สลายตัวไปถ่ายออกไปบ้างเสื่อมไปบ้างสอมไปบ้างที่ร่างกายมันร่อยรอ้อวันนี้มันตาย ไอ้ของที่เก่ามันตายมันไม่อยู่ถ้ามันอยู่มันไม่ต้องใส่เข้าไปใหม่นี่จุดนี้นึกละเอียดก็คิดว่าเอไอ้ของเก่าตายเรื่อยๆนี่เราต้องสางหาของใหม่ทาไปเติมไปเรื่อยอาการที่หาของใหม่มันเป็นสุขกมันทุกแล้วเราต้องสั่งสร้างเสริมทุกวันทุกวัน,วนมันเหน็ดเหนืยมันแบกรยของความสุขและความทุกนี่ตายน้อยนะี แต่ถ้าในคิดจริงๆเพิ่งตายใหญ่คือตายสิ้นลมปราณจงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีการเวลาแน่นอนมันจะตายเมื่อไรก็ได้เตรียมตัวเพื่อตายเตรียมยังไงเตรียมบัชชาดีทุคขาความเกิดเป็นทุกข์ชราบิดุคขาความแก่เป็นทุกข์มระนะบิดุคขังความตายเป็นทุกข์เป็นต้น แล้วก็จะเกิดทําอะไรมาอีกะ่ะเดี๋ยวคุณจะบอกเกิดทําหอกทําอะไรนะเกิดมันไปทําไมอีกมันทุกอย่างนี้เราไม่พึงปรารถนาความเกิดถ้าเราไม่ต้องการความเกิดท่นยังไงตัดโลภะความโลภโลภมันทําเกลืออะไรมันจะตายอยู่แล้วตัดโทสะความโกรธจะไปโกรธหาเจ้าวักอะไรก็มันจะตาย,ต,าาาต,ายตัดโมหะความหลงจะไปเกาะอ,อะไรว่าเป็นเราเป็นองเราอีกละ่ะ มันต่างคนต่างตายมันจะนั่งเกาะมาทําไมนั่งโง่สิจะเอาสำาเนยงนี้เขียนอย่างนี้ไปสอบในบสนามหลวงได้ร้อยศูนย์แต่ผมรับรองว่าพระพุทธเจ้ามาตรวจมาทีผมย,ยังได้แต่ศูนย์เดียวยังได้คะแนนอีกสองจุดยังให้ให้ได้กระสุนเพราะว่าพูดไม่ละเอียดเวลามองมันจะหมดแต่ละเอียดไม่ได้ สี่คนพิจรารณาทุกวันทุกวันว่าเราต้องพัดพราาจ,จากของรักของชอบใจทั้งสิน้นจําไว้ว่าสิ่งอะไรที่เรารักเนะี่ยต้องพัดพราาจ,จากมันคนปูย่ย่าตายายตาโทษปู่โทษพ่อแม่พี่น้องตายไปกี่คนแล้วที่เรารักคนที่เรารักตายไปกี่คนของที่เรารักไอ้เองเินทองที่หามาเลีพัดพราาจ,จากกันทุกวัน ไช่ไปสิบตงก็ลพลัดจากมันสิบตังรักไม่ไ่เงิน,นรักสิถ้าบอกว่าไม่รักก็โกหกถ้าพรต้นสบายมันขาดไปกี่ผืนกี่ชิ้นแล้วไอ้ของทรัพย์สินที่เราหามาเพื่อจะกินของอร่อยอร่อยเช่นข้าวเชินหมูไปไก่ผักหญ้าปลาปิ้งเรากินหมดไปกี่วันไปเท่าไหร่เท่าไหร่นั่นมันพลาดพลาดจากกัน พ้นไม่ได้เมื่อความตายมันเข้ามาถึงก็พลัดพรากทุกอย่างนี่อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้หรวันนี้เน,นี่ย,ย,ยที่เราพัดพรากจากกันเวลาเหลืออีกสามนาทีพูดมากไม่ได้แล้วสิคนพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชัว่วทำดีเพได้อย่างเดียวหมดเรื่องชั่วไม่ทำทำดีทำอะไรหนึ่ง ตัดโลภะความโลภขึ้นชีวะความโลภละโมบโลภมากชั่วชา้าเร็วสามคดโกงคอรรับชันไม่มีสมหับเรายินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบถามด้วยจิตไม่ติดในมันคิดว่ามันกับเราจะจากกันเสมอตัดโทสะความกโกรธมีแตารมณมตตารับ ุรนาสงสารมุตตาพลอ,อยินดีด้วยไม่ชา้าในี่ยเเขาเขาได้ดีพลอ,อยินดีถ้ากรรมอกิจอะไรมันจะเกิดกับใจเราเรือกร่างกายเราหรือญาติพี่น้องที่มันเป็นของธรรมดาเราวางเฉยแต่เราก็วางเฉย,ยทุกอย่างถ้าได้สองตัวโมหะความหลงไม่มีมาตัวเฉยเฉยมันสีหมดเฉยไม่หลบ เฉยไม่กลดเฉยไม่หวงกายไม่หวงกายหมายความว่ายังไงกายแก่เชิญ้ะใจเป็นสุขมันอยากแก่นี่กายมันจะป่วยก็เชิญเจ้า่ะถ้าเธออยากป่วยก็ป่วยไปสีถ้านักกสาหายก็หายไม่หายตายแหละช่างมันกายมันจะตะกาะตายก็เฉยก็อ,อะไรเพราะว่ารู้แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ในจิตใจของเรานี้ไม่มีความผูกพันในกายที่ไร้สาระกายที่เต็มไปด้วยความสุขผกกายที่เป็นปัจจัยนํามาซึ่งความทุกข์กายเรากนดีกายคนอื่นคนดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีเราก็เฉยหมดคิดว่าของทั้งหมดในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ไนําความสุขมาให้แล้วเราเยะห่วงใยอะไรมันเพื่อประโยชน์อะไร มันจะพังอะไรก็เชิญพังมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยก็ช่างหัวมันมันไม่เฉ่เราเราไม่เฉ่ียมันอาศัยมันโชคราบวันพังอะไรไปนิพานเมื่อน,นั้นเอ้ยก้าวมากไปไหมถ้าพิจารณาห้าอย่างนี้ถ้าได้ทรงตัวจริงๆอารมณ์ทรงตัวถ้าไม่ไปนิพานก็บ้าทเท่านั้นแหละ อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ที่จะเข้าพระนิพพานจาให้ดีนะครับอย่าคิดว่าธรรมะที่รับฟังมันเป็นเครื่องประดับความรู้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่าฟังให้มันโนหนหูมันเมื่อเวลาหาทางเดินลงนรกคําสบายๆอย่างน,น,นี้เขาสอนใจเพื่อพระนิพพานธรรมะเขาองค์สมเด็จพระพุทธามารทุกข้อที่ท่านว่าดีนี่ทาแล้วถึงนิพพ่านทั้งหมด อาราบ,บันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมองดูเวลาสำหรับนี้วันนี้หมดแล้วขอลาก่อรทำใดที่องค์สมเด็จปะิินวรบรมศาสันดาส,สัมมาสัมพุทธเจ้าสมดุแลว้วขอทุกท่านที่มีความเคารพในพระองค์จงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถอดสวัสดี